โอโซเซโอสุกิชิ สวัสดีค่ะ หลุมพราง หนึ่ง การปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยง สอง ก็ได้นะ แต่ว่า สาม การคิดตามกันเป็นกลุ่ม สี่ การเลือกพิจารณา ห้า การคิดไปในทางเดียว หก ทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนมากเกินไป เจ็ด ไม่ใช่ความคิดของฉัน ตัวอย่างเช่น หลุมพรางที่สองก็ได้นะ แต่ว่า
โอ๊ยทำไงดีทำไงดี ตอบตกลงเพื่อนไปแล้วว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะไปเล่นเจ็ตสกีด้วยกัน แต่ถ้าฉันทำอะไรแปลกๆขึ้นมาล่ะ โอ๊ยแล้วใครจะดูแมวให้ฉัน ถ้าอาหารมันหมดล่ะฮึ
กำลังลำบากใช่ไหม ฮึบ มาให้พี่แฮนบกช่วยนะ วิธีปีนออกจากหลุมแบบ พี ไอ เอ็น เริ่มจาก P การเขียนรายการด้านบวก สอง I หาว่าความคิดนั้นมีอะไรน่าสนใจ สาม N ให้พิจารณาผลที่ตามมาเป็นด้านลบ วิธีการนี้จะช่วยให้เน้นแง่มุมที่เป็นบวก และขจัดหรือทำให้ด้านลบเหลือน้อยที่สุด
ฮะจริงด้วย ขอบคุณนะพี่แฮงบอก
หลุมพรางที่หก ทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนมากเกินไป
ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี โอ๊ย ตรงนั้นก็ไม่มี เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย หาจนทั่วบ้านแล้วเนี่ย กล้องฉันหายไปไหน เฮ้ย หรือว่า มีคนขโมยไป
เดี๋ยวก่อน กำลังลำบากอยู่อีกแล้วใช่ไหม ให้พี่แฮนบกช่วยนะ วิธีปีนออกจากหลุม ใช้หลักการของ Occam Razor ซึ่งกฎข้อนี้บอกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเท่าเทียมกัน ฉะนั้นทางออกที่เรียบง่ายที่สุดก็ถือเป็นทางออกที่ดีที่สุด บางทีก็อาจจะแค่ลืมไว้อีกที่ก็ได้ ลองหาดูดีๆก่อน
อะจริงด้วยเจอแล้วเจอแล้ว ขอบคุณนะพี่แฮงบอก